ในนมวัวจะมีธาตุอาหารและสารอาหารต่างๆ หลากหลาย แล้วก็ครบทุกหมู่ และพืชยังสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างดี แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำน้ำหมักชีวภาพจากนมวัว ขั้นตอนแรกให้เรานำนมวัวเทลงไปในภาชนะหมัก ซึ่งวันนี้เราจะใช้นมวัว 2 ลิตร เป็นนมสด หรือเป็นนมกล่องก็ได้ ขอให้เป็นนมรสจืด จากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปครึ่งกิโล ตามด้วยสารเร่งซุปเปอร์พอด2นะครับ1ซอง เติมน้ำเปล่าอีกครึ่งลิตร ต่อจากนั้นให้เราใช้ไม้คนเพื่อที่จะให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยละลายตัวทำการปิดฝาถือว่าเสร็จวิธีการทำหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วให้เราเก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดี โดยไม่จำเป็นต้องมาเปิดฝาคน ใช้ระยะเวลา 2 สัปดาห์เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหมักนมวัวที่พร้อมใช้งานแล้ว ก่อนใช้งานเราควรจะเขย่าให้เข้ากันก่อน การนำไปใช้งานเนี่ยเราจะใช้ผสมกับน้ำเพื่อทำการฉีดพ่นเป็นการบำรุงพืชผักต่างๆ ซึ่งอัตราส่วนในการใช้งานเราจะใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมเป็นช่วงระยะเวลาที่มีอากาศเย็นนะครับเราสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้งน้ำหมักชีวภาพจากนมวัวสูตรนี้จะช่วยบำรุงพืชผักให้มีความเขียวความงามใบจะหนาสังเคราะห์แสงได้ดีทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดี ช่วยในเรื่องของการบำรุงยอดบำรุงดอกบำรุงผลได้เป็นอย่างดี เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการทำการเกษตรได้ เป็นสารอินทรีย์ที่เราสามารถทำเองได้มีความปลอดภัยในการใช้งาน และยังสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโต น้ำหมักชีวภาพจากนมวัวสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำน้ำหมักชีวภาพจากนมวัวนะครับเนื่องจากว่านมวัวเนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของการทำการเกษตรอย่างหลากหลาย แล้วก็สามารถที่จะนำมาทำได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนนมสด หรือเป็นน้ำหมักชีวภาพจากนมวัว เนื่องจากในนมวัวจะมีธาตุอาหารและสารอาหารต่างๆ ค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็ครบทุกหมู่ และพืชยังสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างดี แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับสิ่งแรกก็คือนมวัวจะใช้ 2 ลิตร จะมีภาชนะหมัก มีน้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโล มีสารเร่งซุปเปอร์พอร2 1ซอง แล้วก็จะมีน้ำเปล่าครึ่งลิตรนะครับมีไม้ไว้คน ครับสำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกให้เรานำนมวัวเทลงไปในภาชนะหมักให้เรียบร้อย ซึ่งวันนี้เราจะใช้นมวัว 2 ลิตร สามารถที่จะใช้เป็นนมสด หรือเป็นนมกล่องก็ได้ ถ้าเป็นนมกล่องขอให้เป็นนมรสจืด จากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปนะครับครึ่งกิโล จะช่วยในเรื่องของการขยายตัวเป็นอาหารของจุลินทรีย์ สามารถทำให้จุลินทรีย์เนี่ยมีการขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว แนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง ตามด้วยสารเร่งซุปเปอร์พอด2นะครับ1ซอง สารเร่งซุปเปอร์พอด2นะครับเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ที่ช่วยในเรื่องของการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์หรือนมวัว ถ้าเกิดไม่มีนะครับเราสามารถที่จะใช้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดอื่นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM จุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็สามารถใช้ได้ ซึ่งถ้าเกิดเรามีเป็นจุลินทรีย์อย่างอื่นนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ได้ 20 ซีซีเติมน้ำเปล่าอีกครึ่งลิตร เพื่อที่จะลดในเรื่องของความหนืดของนม ต่อจากนั้นให้เราใช้ไม้คนนะครับเพื่อที่จะให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยละลายตัวแล้วก็ผสมกันได้ดีขึ้นเมื่อคนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการปิดฝาถือว่าเสร็จวิธีการทำในขั้นตอนการดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วให้เราเก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดีโดยไม่จำเป็นต้องมาเปิดฝาคนซึ่งในการหมักเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลา2สัปดาห์เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เราสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา6เดือนนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหมักนมวัวที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับก็คือเราจะเห็นว่าเขาจะมีการแบ่งชั้นกันอย่างชัดเจนซึ่งก่อนใช้งานเราควรจะเขย่าให้เข้ากันก่อนลักษณะกลิ่นของตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะกลิ่นเปรี้ยวๆแต่ไม่บูดเน่านะครับการนำไปใช้งานเนี่ยเราจะใช้ผสมกับน้ำเพื่อทำการฉีดพ่นเป็นการบำรุงพืชผักต่างๆซึ่งอัตราส่วนในการใช้งานเราจะใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตรช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมเป็นช่วงระยะเวลาที่มีอากาศเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าตรู่หรือช่วงเย็นนะครับเราสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้งและเราสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นพวกพืชผักสวนครัวต่างๆไม้ดอกไม้ประดับรวมไปถึงไม้ผลน้ำหมักชีวภาพจากนมวัวสูตรนี้จะช่วยบำรุงพืชผักให้มีความเขียวความงามใบจะหนาแล้วก็สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ดีทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีและยังช่วยในเรื่องของการบำรุงยอดบำรุงดอกบำรุงผลได้เป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากในนมวัวเนี่ยจะมีธาตุอาหารครบทุกหมู่แล้วก็หลังจากที่เราหมักไปแล้วเกิดการย่อยสลายไปแล้วเนี่ยเวลาเรานำมาฉีดพ่นกับผักหรือพืชต่างๆไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลพืชเหล่านั้นก็จะนำธาตุอาหารที่ได้จากการหมักจากนมวัวเนี่ยไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วจึงทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีและมีผลต่อการตอบสนองของน้ำหมักชีวภาพสูตรนี้เนี่ยได้อย่างรวดเร็ว ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการทำน้ำหมักชีวภาพจากนมวัววิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการทำการเกษตรได้เป็นอย่างดีและยังช่วยลดการพึ่งพาสารเคมีเนื่องจากว่าเป็นสารอินทรีย์ที่เราสามารถทำเองได้มีความปลอดภัยในการใช้งานและยังสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตน้ำหมักชีวภาพจากนมวัวสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ